สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวปอนก็พามาเดินดู อ่า โบราณสถานวัดศรีชุมเนาะนี่ นะครับ นี่นะครับ ก็มีค่าบริการคนไทยยี่สิบบาทเนาะต่างชาติหนึ่งร้อยนะครับไปเข้าไปด้านในกัน ตรงนี้จะมีแต่ น่าจะเป็นตัวเจดีย์เก่า ตัวเดียวนะครับ เจดีย์เก่าหลังเดียวห้องเดียวนะครับสำหรับวัดศรีชุมนะครับ ด้านในก็มีพื้นที่ร่มรื่นแต่ปอนสอบถามแล้วว่าเขาใช้มีเนื้อที่ตั้ง เจ็ดหมื่น กว่าไร่นะครับมันก็เลยทำให้มีอาณาเขตที่กว้างกว่ากว้างขวางกว่ากันอะไรไปประมาณนี้ เนาะ นี่ด้านหน้านะครับ
ตื่นมาเมื่อเช้าแหวก มีอะไรอยู่ดีไม่เมาแล้วรั่ว ประเด็นคือไอ้นั่นไปแข่งไงอย่าไปหาว่าแพ้เลอะเทอะไม่ได้คือคนเล่นเล่นกับเขาเล่นเล่นคนอื่นเขาเล่นคนอื่นไม่ได้
อันนี้ก็เป็น ประวัติวัดศรีชุมภาพภายในอุโมงค์วัดศรีชุมนะครับ ก็จะมี รอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็ภาพวาดด้านในเนาะซึ่งเราเข้าไม่ได้ ส่วนด้านหน้านี้ก็เป็น ประวัตินะครับ เนาะเมื่อก่อนก็เป็นป่าเป็นไม้อะไรเนาะ เก่าแก่มากเห็นไหม ไม่ค่อยเหมือนด้านในด้านในถูกบูรณะมาแล้วนะครับ หนึ่งเก้าห้าสามนะบูรณะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ หลังจากเราดูประวัติแล้วนะครับแล้วก็มาดูเข้ามาในพระวิหารเก่าของวัดศรีชุมนะครับ นี่ กว้างขวางโอ่อ่ามากขอบอก นี่นะครับ ผ่านผ่านแล้วไหมเห็นไหมมีองค์พระ หน้าองค์พระผ่าน กับ ตัวพระวิหารนะครับองค์เจดีย์มั้งเจดีย์หรือวิหาร นี่นะครับ
พวงมาลัยไหว้พระครับคุณพี่พวงมาลัยครับช่วยหนุนหน่อยครับ พวงมาลัยครับ พวงยี่สิบครับ
นะครับ
ช่วยหนุนหน่อยครับพวงมาลัยครับ พวงยี่สิบครับ
นะครับ ก็มันเป็นปลักหักพังหมดแล้วนะครับเนาะ เอาจารย์เล่นวายดีกว่า นะครับ นี่นะครับ คนก็จะอยู่เยอะๆหน่อยๆนะครับ เนาะ พอดีเราเข้าด้านผิดเนาะ เข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้เนาะเราจะเดินวนออกนะครับ ไม่อยากข้าม โบราณสถานวัดศรีชุมนะครับ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับ โอหาใหญ่โตโออาเนาะ นี่จะเป็นอะไรกินนะ นี่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ เราจะเดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับ <coughs> อืม สวยมากขอบอก เห็นไหม อลังการมากนะครับใหญ่โต โออา หลังจากเราขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปดูด้านข้างของ <coughs> องค์พระวิหารกันนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งไฮไลท์อยู่เหมือนกันเนาะ
สูงยี่สิบเมตรอ่ะ
นี่นะครับ
ประมาณ
<coughs>
สูงอ่ะหกเมตร สูงยี่สิบเมตรเออสูงยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรก็สิบ
นี่ครับเห็นไหม
เขาประมาณเรา เออมูลต้นมะม่วงวัดศรีชุมอุทยานประวัติศาสตร์
โบราณสถานวัดศรีชุมนะครับ นี่นะครับ อืม เดินเข้าไปดูหน้ากันนะครับ <coughs> ด้านในมีน้ำขังอยู่นะครับ นี่นะครับองค์พระ ที่ปอนถ่ายให้เมื่อกี้เนาะ นี่นะครับ โอเคสำหรับคลิปเที่ยววัดศรีชุมปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาโบราณสถานวัดศรีชุมนะครับเดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อนะครับสวัสดีครับ